สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมาศึกษาสันฐานวิทยาของพืชดอกค่ะ ดอกชวนชม ดอกชวนชมมีลักษณะเป็นดอกช่อแบบกระจะ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ไม่มีใบประดับ ลักษณะของดอกเป็นสมมาตรด้านข้าง กลีบเลี้ยงแยกออกจากกัน กลีบดอกจะเชื่อมติดกัน รูปแบบคล้ายทรัมเป็ต แต่ละพูมีห้ากลีบ การซ้อนกันจะมีลักษณะจรดกัน กลีบดอกจะมีสีชมพู ตรงโคนด้านในจะเป็นสีเหลือง เกสรตัวผู้จะอยู่ในฐานรองดอก แต่ละอันไม่เชื่อมติดกัน มีจำนวนห้าอันสืบพันธุ์ได้ทั้งหมด เกสรเพศผู้ในแอนเทอร์มีลักษณะแตกตามยาว มีจำนวนสองช่อง เกสรเพศเมียมีหนึ่งรังไข่หลายคาเพล ลักษณะรังไข่จะอยู่เหนือกลีบเลี้ยง ลักษณะการติดของออวูติดผนังรังไข่แบบ axillary มีสองคาเพล สองล็อกคู่ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ออวู ดอกลีลาวดีนะคะ ดอกลีลาวดีมีลักษณะเป็นดอกช่อแบบกระจะค่ะ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ลักษณะของดอกนะคะ จะเป็นสมมาตรด้านข้างค่ะ กลีบเลี้ยง ไม่มีกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบดอกจะแยกออกจากกัน รูปแบบของเป็นรูปแบบของกงล้อ แต่ละพูมีห้ากลีบ การซ้อนกันขณะที่เป็นดอกตูมจะมีลักษณะแบบบิดเวียนนะคะ กลีบดอกจะมีสีขาว ตรงโคนดอกจะมีสีเหลือง เกสรตัวผู้จะอยู่ในฐานรองดอก แต่ละอันไม่เชื่อมติดกัน มีจำนวนหกอัน สืบพันธุ์ได้ทั้งหมด ในแอนเทอร์ มีลักษณะแตกตามยาว มีจำนวนสองช่อง เกสรเพศเมียมีหนึ่งรังไข่หลายคาเพล ลักษณะรังไข่จะอยู่เหนือกลีบเลี้ยง มีจำนวนสองคาเพล สองล็อกคู่ จำนวนออวูมีสองออวูค่ะ ดอกก้ามปูนะคะ ดอกก้ามปูมีลักษณะเป็นดอกเดี่ยว เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ไม่มีใบประดับ ลักษณะของดอกนะคะ จะเป็นสมมาตรด้านข้าง กลีบเลี้ยงแยกออกจากกัน กลีบดอกจะเชื่อมติดกัน แต่ละพูมีสามกลีบ การซ้อนกันขณะที่เป็นดอกตูมจะมีลักษณะจรดกัน กลีบดอกมีสีส้ม เกสรตัวผู้ มีสีส้ม เกสรตัวผู้จะอยู่ในฐานรองดอก แต่ละอันไม่เชื่อมติดกัน มีจำนวน ห้า อัน สืบพันธุ์ได้ทั้งหมด เกสรเพศผู้ในแอนเทอร์มีลักษณะแตกตามขวาง มีจำนวน สาม ช่อง เกสรเพศเมีย มีหนึ่งรังไข่ หลายคาเพล ลักษณะของการติดกันของออวูลติดผนังรังไข่แบบบาเซล มีสองคาเพล สองล็อกคู่ จำนวนหนึ่งออวูล ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนะคะ มีลักษณะเป็นดอกเดี่ยวค่ะ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ไม่มีใบประดับนะคะ สมมาตรของดอกเป็นสมมาตรด้านข้างค่ะ กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงแยกออกจากกัน มีสีเขียว กลีบดอกจะเชื่อมติดกัน รูปคล้ายดอกเข็ม แต่ละพูมีห้ากลีบ การซ้อนกันขณะที่เป็นดอกตูมจะมีลักษณะจรดกัน กลีบดอกจะมีสีม่วง ตรงโคนด้านในจะมีสีเหลือง เกสรตัวผู้จะอยู่ในฐานรองดอก แต่ละอันไม่เชื่อมติดกัน มีจำนวน ห้า อัน สืบพันธุ์ได้ทั้งหมด เกสรเพศผู้ในแอนเทอร์มีลักษณะแตกตามยาว มีจำนวนสองช่อง เกสรเพศเมียมีหนึ่งรังไข่หลายคาเพล ลักษณะการติดของออวูลติดผนังรังไข่แบบแอ็กซิลลี มีสองคาเพล สองล็อกคู่ จำนวนสองออวูล